อย่าลืมนะครับวันจันทร์ที่ 9 พฤศจิกายนนะครับเรามีนัดกันนะครับเราจะมามอบทานมอบธรรมกันนะครับที่โรงเรียนศิลป์แร่สยามแห่งนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ครับเจริญพรครับหลวงพี่พระสัญชัยธรรมวุฒโธนะครับ ประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนผึ้งครับ
ครับหลวงพี่นะครับพระสิทธินัทนะครับศรีละสุทโธนะครับประธานโครงการมอบทานมอบธรรมในครั้งนี้ครับ
ครับ
ครับวันนี้นะครับเราก็ได้มายืนอยู่ที่โรงเรียนศิลป์แร่สยามแล้วนะครับเป็นสถานที่นะครับที่เราจะใช้ในการมอบทานมอบธรรมกันในครั้งนี้นะครับ จุดประสงค์นะครับที่เราจะมามอบทานมอบธรรมกันในครั้งนี้ก็คือนะครับในชุมชนผาปกแห่งนี้นะครับในอำเภอสวนผึ้งเนี่ยแหละครับเป็นชุมชนที่มีชาวเขาชาวกะเหรี่ยงแล้วก็มีผู้ยากจนมีผู้ยากไร้รวมไปถึงผู้ป่วยติดเตียงนะครับ
ครับ
เป็นจำนวนมากเลยนะครับที่ทราบมาก็มีกว่า700หลังคาเรือนเลยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
หลวงพี่เองก็เล็งเห็นตรงนี้เลยครับว่าเราเองน่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะเข้ามาเติมเต็มมาดูแลเขาและดูแลเขาในตรงนี้นะครับส่วนเรื่องรายละเอียดเรื่องวันเวลาเรื่องรายละเอียดในตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวทางพระอาจารย์ชัยนะครับ
ครับ
จะเป็นคนบอกรายละเอียดนะครับ
ครับสำหรับนะครับวันที่เราจะมามอบทานมอบธรรมนะครับก็คือวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับนะก็ตรงกับวันจันทร์นะครับขอเจริญพรเชิญชวนนะครับผู้มีบุญทุกท่านนะครับได้มาเป็นนะร่วมใจกันนะครับมอบทานมอบธรรมด้วยกันนะครับส่วนรายละเอียดนะครับการร่วมบุญนะครับฟังจากหลวงพี่สิทธินัทอีกทีครับ
ก็อยากจะเรียนเชิญนะครับทุกท่านเลยนะครับได้มาร่วมบุญในการมอบข้าวสารนี้ด้วยกันนะครับในครั้งนี้นะครับก็คือ เราสามารถนะครับที่จะร่วมบุญข้าวสารได้หรือว่าใครมีข้าวสารอาหารแห้งที่จะมามอบในวันงานเลยก็ได้นะครับญาติโยมท่านใดนะครับไม่สะดวกแล้วอยากจะร่วมบุญกับหลวงพี่นะครับหลวงพี่เองก็มีให้ร่วมบุญนะครับเป็นร่วมบุญเป็นข้าวสารนะครับ1กระสอบในราคา150 บาทนะครับที่เราจะได้มามอบให้กับผู้ยากไร้ผู้ป่วยติดเตียงนะครับในวันที่ 9 นี้นะครับ1กระสอบนี้นะครับต่อชีวิตเขาได้หลายวันเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอยากจะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับให้มาร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยกันนะครับการให้ทานในครั้งนี้นะครับเป็นการให้ทานที่ยิ่งใหญ่มากนะครับไม่อยากจะให้ทุกๆคนพลาดนะครับในการให้ทานในครั้งนี้นะครับ
ครับก็อีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับก็ตรงกับวันจันทร์นะครับเวลานะครับก็เริ่มออกจากศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนผึ้งนะครับเวลา 12 นาฬิกานะครับ45 นาทีโดยประมาณนะครับแล้วก็มาถึงที่โรงเรียนศิลป์สยามแห่งนี้นะครับก็คือ เวลา 13 นาฬิกา30 นาทีโดยประมาณนะครับเรามาถึงแล้วนะครับเราก็จะ นำข้าวสารอาหารแห้งรวมทั้งถุงยางชีพนะครับลำเลียงนะครับสำหรับที่จะมอบให้กับ นะญาติโยมนะครับแล้วก็ชาวบ้านนะครับใน นะหมู่บ้านผาปกแห่งนี้นะครับนะที่โรงเรียนศิลป์แร่สยามแห่งนี้นะครับ จึงขอเชิญชวนทุกๆท่านนะครับ ได้มาร่วมกันนะครับ ได้มาเป็นส่วนหนึ่งด้วยกันนะครับนะก็ขอเชื้อเชิญทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็อนุโมทนาบุญไปยังผู้มีบุญนะครับท่านเจ้าภาพที่ได้ร่วมบุญข้าวสารมาแล้วนะครับ แล้วก็ที่ยังไม่ได้ร่วมแต่ว่าได้อนุโมทนาบุญมาก็ขอขอบคุณแล้วก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ สาธุ
อย่าลืมนะครับวันจันทร์ที่ 9 พฤศจิกายนนะครับเรามีนัดกันนะครับเราจะมามอบทานมอบธรรมกันนะครับที่โรงเรียนศิลป์แร่สยามแห่งนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับผู้มีบุญทุกๆท่านเลยนะครับที่ได้เห็นสื่อวิดีโอนี้แล้วนะครับก็เรียนเชิญนะครับทุกๆท่านเลยมาร่วมมอบทานมอบธรรมด้วยกันนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับวันจันทร์ที่ 9 พฤศจิกายนนะครับเราจะมามอบทานมอบธรรมนะครับที่โรงเรียนศิลป์แร่สยามแห่งนี้นะครับก็เรียนเชิญผู้บุญทุกๆท่านเลยมาร่วมมอบทานมอบธรรมในครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ด้วยกันนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ